สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้มาอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ 31 นะครับ ตอนนี้เปิดคลิปด้วยซีซั่นใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะเล่นภาษาอะไรบ้างครับ เริ่มมาก็ Sky Breaker ครับ เมื่อกี้ล็อกตัวไว้ก่อนครับ เห็นมี Heavy Bomber นะครับ ก็อาจจะเล่นก็บินก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้คลิปเปลี่ยนใหม่นะครับซีซั่นนี้ก็คือค่า 1 ตัวได้ตังค์นะครับ ตอนนี้
Canvas,
โอเค ตอน นี้ซื้อ Heavy Bomber มาอีกหนึ่งครับ
launch Mark 11 armor.
เปิดกล่องดีกว่าครับ ก็น่าสนใจครับ เป็นคาถาครับ คาถานักเวทนะครับ โอเค รอบที่ 2 ครับ ก็เป็นคลิปชุดที่ 2 ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ มาครับ ไป เตรียมตัวครับ นี่แน่ได้ตังค์อีก 1 บาท ตอนนี้ได้เพิ่มอีก 3 บาทนะครับ ก็เป็น 5 นะครับ ตอนนี้เก็บกล่องมาครับ มี Soul Breaker ครับ Soul Breaker ในซี
I'll never get a bigger bounty than Kid with a straw hat.
ซั่นนี้นะครับ ก็จะเพิ่มผสานตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้เล่นพร้อมกับตัวใหม่หรือเปล่านะครับ ไปครับ รอบที่ 3 ครับ คลิปอีก 6 ตัวก็ได้อีก 6 บาทครับ มาครับ ตอนนี้เก็บเงินเพิ่มครับ ตอนนี้มี 13 แล้วนะครับ โอเค ได้กล่องเขียวมาครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ลงเลเวลไปครับ แล้วก็ลงตัวแท้งครับ เป็นสกายเบเกอร์นะครับ เปิดกล่องมามีคอนสายฟ้าครับ ใส่ให้กับโซเบเกอร์ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษา Knight นะครับ ซีซั่นนี้เล่น Knight ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าทั้งรีเลือดเร็วนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของศึกด้วยนะครับ ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 5 ครับ รอบที่ 5 ก็มีอะไรน่าสนใจครับ เดี๋ยวปล่อยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานในส่วนของ Warrior ขั้นที่ 1ครับ ไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมีเฟมิซ่าครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ ไหวไหมเอ่ย อุ้ย แต่ไม่แน่ครับ ตัวท้ายซอสแมนครับ หลุมตีเข้าไปเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ นึกว่าจะแพ้นะเมื่อกี้ โซเบเกอร์มาอีกหนึ่งครับ
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
ก็ไปครับ รอบที่ 6 ครับ มาดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็บินกับในส่วนของเครื่องจักรนะครับ ตอนนี้เราก็หวังก็บินกับเครื่องจักรอยู่เหมือนกันครับ แต่ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 7 ครับ รอบที่ 7ไม่มีอะไรครับ รีหาตัวเลยแล้วกันครับ ลงเลเวลไปนะครับ แล้วก็รีหาตัวครับ ตอนนี้ ไม่เจออะไร มีไข่ไหมครับ
I am inevitable.
โซเบ เกอร์ขึ้น 2 ดาวครับ ตัวใหม่มาครับ เปิดผสานใหม่เลยนะครับ ตอนนี้อาเซนทอร์นะครับ อ่านผิดอ่านถูกไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เขาก็ยังไม่ได้เปิดภาษานะครับ แต่เราลุมครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 8 ครับมีไข่อีกใบหนึ่งครับ ซื้อมา ก่อนแล้วกันครับ
I am inevitable.
รีจนตังหมดตัง2 บาท ล็อกไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวตาหน้าค่อยซื้อ Ripper ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาท Hunter นะครับขั้นที่ 1ครับ Hunter 4นะครับ ไหวหรือเปล่า ถ้ามีแท้งก็น่าจะไหวครับ แต่ดูจากลักษณะเอ้ยน่าสูสีครับ ตัวสุดท้ายลูกหมูว่าเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my secret weapon.
มาดูรอบที่ 9 ด้วยครับ ก็ซื้อ Ripper ครับ
Goblins love to talk shop.
ลงไปแทนในส่วนของ สกายเบเกอร์1ตัวครับ ตอนนี้เปิดประสานก็บินขั้นที่ 1 แล้วก็ในส่วนของ เครื่องจักรขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็มี ตัวใหม่นะครับประสานใหม่นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Warrior นะครับ Warrior กับในส่วนของสปิริตครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ยดูลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ โดนลุมครับ น้องเห็ดตีด ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 10เลยครับ รอบที่ 10 เป็นคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับได้ไอเทมอะไรให้เราบ้างนะครับ แล้วในส่วนของ relic จะได้เลือกอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของซีซั่นนี้นะครับ ก็จะมีตัว 5 บาท 5 ตัวที่เปิดให้เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวที่ไม่เห็นก็ ถ้าเราไปเจอนะครับ เราสามารถได้เงินนะครับ Ripper ครับ
Goblins love to talk.
ขึ้น 2 ดาวครับ
Top-notch therapist at your service. Reserve now for a concussion free of charge.
เปิด relic ครับ relic ก็น่าสนใจก็เป็นกระเป๋าแพนด้าครับ ได้ตัวถูกลงครับ สลับตำแหน่งครับตอนนี้ ไปเปิดไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน ในส่วนของ เอฟแคนแล้วก็ Hunter ครับ ดูจากลักษณะเนี่ยพอสู้ไหวครับ ตอนนี้ เหลือโอ้ดูจากลักษณะไม่ไหวครับแพ้ไปครับ ตอนแรกนึกว่าไหวนะครับ ไม่ไหวครับป๋าครับ รอบต่อไปมี Venomancer ครับ
The law of equivalent exchange.
ตอนนี้ก็บินเราเหลืออีกแค่ 2 ตัวนะครับ ที่จะเปิดขึ้นภาษาในส่วนของก็บินขั้นที่ 2 นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม Warrior ครับ กับ Beast นะครับ มันแรงเข้ามาครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You've witnessed my secret weapon.
มาดูรอบที่ 13 ครับ Skybreaker ขึ้นครับ Ripper กับ
Have you tried turning it
Heavy Bomber ก็มาครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอประสาน Warrior นะครับ แล้วเขามีในส่วนของGod of Light นะครับ ตอนนี้เหลือ 2 ตัวสุดท้ายครับ เหลือ Water Spirit ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You'll need more practice to beat
มาดูครับ รอบที่ 14 นะครับ หลีหาตัวนิดนึงครับ Skybreaker มาอีกหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวหลีหาตัวก่อนแล้วกันครับตอนนี้ มีอะไรให้เราบ้างHeavy Bomber ขึ้น 2 ดาวครับแล้วก็
Canvas? I'll never get a bigger bounty than kid with a straw hat.
Soul Breaker ขึ้น 2 ดาวตัวที่ 2 นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานเก็บแกนขั้นที่ 2 นะครับ แล้วก็มี Warrior ขั้นที่ 1 นะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะพอไหวนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของ Ripper นะค่อนข้างดีครับ ปั่นทีนึงก็เก็บไปเยอะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You'll need more practice to beat me.
มาดูรอบที่ 15 ดีกว่าครับ ก็เปิดโอ้โหไข่
I'm an Easter egg. You found me.
โชคดีครับ ตอนนี้ไข่มี 3 ใบเมื่อกี้ใส่ให้ ตัวอื่นไปนะครับ ไม่ใช่ใส่ตัวอื่นเรายังไม่ได้ซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้คลิปรอบที่ 15 นะครับ มาดูครับ เดี๋ยวได้ relic อะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าดีครับ หาเงินเร็วครับ Heavy Bomber มาอีกหนึ่งครับ เปิดกล่องเขียวครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ก็ เอายันเคาน์เตอร์ไปก่อนครับ ใส่ให้ในส่วนของ Ripper ไม่โอเค เปลี่ยนนิดนึงครับ เปลี่ยนใส่ในส่วนของตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่มาในซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็ Heavy Bomber ลืมซื้อนะครับ ลงเลเวลไปแล้วกันครับตอนนี้ ลงในส่วนของ Soul Ripper เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เจอฝั่งตรงข้ามประสานในส่วนของแพนด้าแล้วก็ มีส่วนของ Assassin ขั้นที่ 1 ครับ นี่ จะสู้ไหวครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my secret weapon.
ได้หัวใจมาอีกอันนึงครับ หัวใจเครื่องจักรครับ Cannon มาพอดีครับ
Who wants a taste of Grandma's freshly baked mortars?
ก็เอา Soul Breaker ออกไปนะครับแล้วก็ใส่ Cannon ไปนะครับ ตอนนี้ขาดอีกตัวนึงก็ Venomancer ที่อยู่บนกระดานนะครับ ไปครับ ตอนนี้เจอประสานในส่วนของ Hunter นะครับ น่าจะพอไหวครับ เราแท้งไหวอยู่ครับ ตอนนี้ Ripper นี่แน่ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Witnessed my secret weapon.
มาดูครับ Venomancer มาพอดีครับ ดีหา ตัว Soul Breaker ก็
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
มาครับ ลงเลเวลไปครับ Sky Breaker มา กำลังคิดอยู่ครับ ว่าจะใช้ไข่ดีหรือเปล่านะครับ ใช้ไข่ให้กับ Venomancer แล้วกันครับ Venomancer 2 ดาวนะครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานในส่วนของ ก็บินนะไม่ใช่ก็บินนะเป็นโทนะครับ ตีเร็วนะครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาครับ
You'll need more practice to beat me.
รอบที่ 19 ครับ ก็เดี๋ยวรีหาตัวนิดนึงลงเลเวลไปแล้วกันครับ ตอนนี้ลงในส่วนของ Venomancer ครับ เปิดประสานก็บินขั้นที่ 2 นะครับ
You may be tough,
เรียบร้อยครับ บวกทั้งเกาะครับ
but I'm made.
Some assembly required.
Heavy Bomber อีก 2 ตัวครับ
Have you tried turning it off and on again?
รีหาตัวนิดนึงครับ ไม่เจออะไรเลยครับ Soul Breaker มาอีกหนึ่งครับก็ขึ้น
Have you seen Gawk at I'll never get a bigger bounty.
3 ดาวเลยแล้วกันครับใช้ไข่
I'll never get a bigger bounty than kid with a straw hat.
ช่วยนะครับ
Goblins love to talk shop.
Ripper ก็มาอีก หนึ่งครับ ไม่มีอะไรครับ ต่อเหลือเงิน 40 ไว้แล้วกันครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Knight นะครับ แล้วก็เจอปราสาทโตนะครับ Knight นี่ใกล้เป็นขั้นที่ 2 แล้วนะครับ โทนะครับเหลือ Secret Lancer ตัวท้าย Frost Knight เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Show mercy in a
มาดูรอบที่ 20 ครับ
time.
เดี๋ยวมาดูครับ
Consider yourself lucky.
มีอะไรซื้อบ้างไม่มีครับ มี
Prince Charming.
อเวนไนท์นะครับ
I'm a horse.
ตอนนี้ก็น่าเล่นนะครับ Knight ฝั่งตรงข้ามไปครับเป็นคลิปรอบที่ 20 ครับเดี๋ยวมาดูว่ามีไอเทมอะไรบ้างครับตอนนี้ได้เงินมาครับ ไม่มีไอเทม ให้นะครับ
You'll need more practice to beat me.
แต่ว่า ได้ relic มาครับ มาครับรีหาตัวก็ไม่เจอครับน่าจะลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ ครึ่งหลอดครับ เปิด relic ครับ คืนแห่งฝันร้ายก็ถือว่าค่อนข้างดีครับถ้าเราสู้กับ creep ไหวนะครับ creep เราเพิ่มขึ้นก็เท่ากับว่าเราได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะฝั่งตรงข้ามตอนนี้ประสาน Assassin ขั้นที่2ครับ Assassin 8ตัวครับ แต่สู้เราไม่ไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับ อ้าวไม่ใช่แพ้ครับชนะไปครับตอนนี้
Secret weapon!
Ripper 2ดาวครับตัวที่2 ครับ
Top-notch therapist at your service.
มีอเวนไนมาอีก1ครับ
I'm gonna chop you up
ลงเลเวลไป ครับ รีอีก1 ครั้ง
and cook you.
ไม่มีตัวครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน มังกรครับ น่าจะเป็น5มังกรครับ สู้ไหวหรือเปล่า5มังกรแล้วมีนักเวทครับแต่ลักษณะอาจจะพอสูสีครับตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
To be defeated by Lord Churley.
เอาเวนไนขึ้น2ดาวครับตอนนี้
So long as the armor is still here,
ลง เลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้
the Knight Alliance.
โหตอนนี้เจอบีทกับแมลงนะครับ ลงใจไหวหรือเปล่า น่าจะพอสู้ไหวครับตอนนี้มี Venomancer 2ดาวก็ถือว่าดีครับ ไปครับโดน stun ตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Mercy in a long time. Consider yourself lucky.
รอบที่ 24ครับลงเลเวลไปก่อนขึ้นเลเวล8ครับตอนนี้ รี1ครั้งไม่เจออะไรครับ ก็เอาเดี๋ยวเอาเวนไนท์ลงไปครับลงเลเวลไปก่อน เอาเวนไนท์ลงไปครับตอนนี้เปิดประสาน Knight ขั้นที่1ครับ ยังขาดอีก1 Knight อีก1ตัวก็ขึ้น Knight ขั้นที่2ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอโทกับ Knight นะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ยน่าจะพอไหวนะครับ ตอนนี้ Venomancer ครับ เจอ Cannon ลุมยิงครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Defeated by Lord Churley.
รีครับ มี Hell Knight ครับลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ เอา Hell Knight เดี๋ยวตาหน้าครับขึ้น2ดาวครับตอนนี้คลิปรอบที่25เดี๋ยวมาดูครับว่ามีคลิปได้คูณ2ครับมี4ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ไอเทมเพิ่มด้วยนะครับ โลป้อมปืนนะครับ อันแรกแล้วก็ เงิน3บาทอีก ชิ้นที่2เป็นไข่ครับ ไข่แมลง นะครับโอเคได้กล่อง
You'll need more practice to beat me.
ฟ้ามาครับ Hell Knight ครับแล้วก็ไข่อีก1ครับ ตอนนี้ ลงเลเวลไปก่อนครับตอนนี้ รีGoddess of War นะครับก็ตัวใหม่ของเรา
Top-notch therapist at your
ตอนนี้ตัวที่2ดาวแล้วเปิดกล่องแล้วกันครับตอนนี้ ก็เป็นไข่แมลงครับ ตัวนี้ก็เป็นดูดเลือดครับ ใส่ให้กับโซเบเกอร์ครับ ใส่โล่ป้อมปืนให้กับโซเบเกอร์ ตอนนี้ รีกล่องมาครับ น่าจะเป็น ดวงตาครับอาซิสนะครับ เลือกน่าจะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เลือกไปก่อนครับ ใส่ให้กับโซเบเกอร์ครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้าม เจอประสาน มนุษย์นะครับแล้วก็นักเวทครับแต่พอไหวครับ เจอ Knight ด้วยครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาก็ลองเล่นตัวใหม่เหมือนกันนะ ไปครับ สองตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ มีทีมแพ้มาอีกครับ แพ้ยับเลยครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เราชนะเกินไปครับได้มะม่วงมาหนึ่งครับ ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เลเวล9นะครับ ใส่ กูเด้นครับ ใส่ให้กับในส่วนของ Venomancer ครับ รี1ครั้งนะครับ ก็ลงในส่วนของ Hell Knight ไปครับ ตอนนี้เปิดประสาน Knight ขั้นที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามประสาน Assassin นะ เป็น Assassin ได้เป็นขั้นที่3แล้วนะครับ ได้พอสู้ไหวครับตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You should feel honored
ที่แพ้เลยครับฝั่งตรงข้าม
by Lord Churley.
มีซึนามิมา1ตัวนะครับ ตอนนี้ตัว5 บาทของเรา
Mortal words cannot describe the great old one.
รีครับ ลงเลเวลไปก่อนแล้วครับ ตอนนี้ รอบที่28ครับฝั่งตรงข้ามเจอ แมลงนะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย แน่ใจ เจอลักษณะเจอลิงไม่น่าจะไหวนะครับ แล้วแมลงก็ตัวที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ไหวไหมเอ่ย โดน stun เรื่อยๆครับลิง stun ไหวไหมเอ่ย ไหวไหมโดน stun รัวๆเลยตอนนี้ลิงโดนยิงครับยิงฟรี ไหวครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ แพ้ไปเลยครับแมลง เอาเวนไนท์มาอีกหนึ่งครับเดี๋ยวลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ นี่ โอเคลงเลเวลไปเลยครับ รีไปเร็วๆครับตอนนี้ Cannon มาอีกหนึ่งครับ เอ้าซึนามิมาครับ ก็ซึนามิ ตัวที่2เลยแล้วกันครับตอนนี้
If you want to live.
Venomancer มาตังหมดครับตอนนี้รีจนตังหมดครับ ไม่รู้ว่า Reaper ขึ้น3ดาวหรือเปล่านะครับตอนนี้เจอนักเวทกับมังกรนะครับ มังกรเป็นมังกร3นะครับ ผมขอสู้ไหวครับ โดนชนนะครับ แต่ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับเราครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Long time. Consider yourself lucky.
รอบที่30ครับ รี Cannon ขึ้น2ดาวครับตอนนี้
Taste.
ถือว่าดีครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าในส่วนของตัวละครใหม่ที่ได้มาในซีซั่นนี้จะ ขึ้น3ดาวหรือเปล่านะครับไปครับ ก็เป็นการทุบค้อน stun นะครับ
Witnessed my Secret weapon.
ถ้าเป็น .A ก็ดาวแบกเกอร์นะครับ โอเค ตอนนี้ไปบูมช็อปครับ ถือว่าดีครับ ก็รีไอเทมที่ไม่ได้ใช้แล้วกันครับ ตอนนี้ไอเทมอยู่ที่กับโซเบเกอร์อยู่นะครับ ก็รีครับ หลอมครับ กล่องทอง ดาบทอง ลองดูครับ ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับ ตอนนี้มาทางโอ้ยเจอนักเวทครับ โอ้โห หายเกลี้ยงครับ ไหวไหมเอ่ย ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับ ไหวไหม ไม่มีดูดเลือดเท่าไหร่นะครับ ไหวไหมเอ่ย แต่ลักษณะอาจจะไม่ไหวครับ โดนสตันเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ดาบทองตกนะครับ ตอนนี้ น่าจะไม่รอดครับ ดาบทองตกไปแล้วนะครับ ริปเปอร์ก็มาครับ ตอนนี้ ขายทิ้งเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ มีในส่วนของริปเปอร์นะครับ ตัวที่ เหลือขาดตอนนี้สกายเบเกอร์ครับ ตอนดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปครับ ขยับตำแหน่งครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้ไม่ไหวครับกีดาบทองเราตกไปแล้วนะครับ โดนสตันครับ ไหวไหมเอ่ย จะไม่ไหวเพราะโดนเสกเพิ่มนี่แหละครับ ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ดาบทองเราปิวไปแล้วนะครับ ตอนนี้
Goblins love to talk shop.
รีหาตัวนิดนึงครับ ริปเปอร์ ขึ้น3ดาวนะครับสกายเบเกอร์ก็ขายทิ้งแล้วกันครับ2 บาทยอมครับ
I cut down goblins love.
ไปครับ ขึ้น3ดาวครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสามมังกรขั้นที่2นะครับ อยู่แต่ลักษณะไม่น่าจะรอดครับ ถ้าเป็น Venomancer ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ พลาดนิดนึงครับ ที่ไอเทมไม่ได้ใส่ให้ Venomancer นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับ เป็น damage ตัวอื่นนะครับ ขาย ตัวใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ตอนนี้มีไข่ก็น่าจะ3ดาวได้นะครับ ยังไม่ได้ยกย้ายไอเทมนะครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับ เจอมังกรกับนักเวทครับ โดนลุมครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ เจ้าช่าง
Speed ticket.
โหดร้ายกับเราเหลือเกินขึ้น3 ดาวครับตอนนี้
Top-notch therapy. Top-notch therapist at your service.
จัดตำแหน่งใหม่ครับ ตอน นี้ไอเทม
Reserve now for a concussion free of
ก็ใส่ให้กับ Venomancer นะครับ มาครับ ดูคลิปรอบที่35ครับ มีไอเทมอะไรให้เราบ้างครับ ที่จะช่วยให้เราป้องกันเวทครับ ตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายครับได้แยกล่างครับ
You've witnessed my secret weapon.
แล้วมาดูกล่องม่วงนะ ครับ ตอนนี้ลีก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจครับ เปิดกล่องม่วงครับ เป็นโซ่เวทมนต์ครับ ใส่ให้กับแคนนอนครับ ตอนนี้ ตีเร็วครับ เดี๋ยวมารีไอเทมก่อนแล้วกันครับ อันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ รีไปก่อนครับ ไปครับ มีดูดเลือดครับ ถือว่าตีนะครับ เอาดูดเลือดใหญ่ครับ ใส่ให้ในส่วนของ Venomancer แล้วก็ในส่วนของ ดูดเลือดสร้อยดูดเลือดก็ไปใส่ให้กับแคนนอนครับ ในพอไหวครับตอนนี้ Venomancer ถือว่าดีครับในลุมตีครับเพราะเรามีดูดเลือดใหญ่ครับ ไหวไหมเอ่ย ไหวครับ ตอนนี้ตีเร็วดูดเลือดครับ แล้วก็กันเวทด้วยนะครับ ตัวท้ายครับ เวทวิสาครับ นี่แน่ตี ไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ นึกว่าจะไหวนะครับ ที่ไหนได้ไม่ไหวครับ แคนนอนก็มาอีก หนึ่งครับ
Who wants a taste of Grandma's freshly baked mortars?
ตอนนี้ครับที่เป็นอะไรเอ่ยนะครับ มีคนเจอครับ Primal Whisper นะครับ ก็ถ้าเปิดตัวที่เป็นอะไรเอ่ยนะครับ เราจะได้เงินเพิ่มมาอีก5 บาท ตอนนี้ ไปครับ Venomancer ตี น่าจะพอไหวครับ ตอนนี้ลุมครับ ฝั่งตรงข้าม เอ้าเหลือ2ทีมสุดท้ายนี่เอง ภาษาจีนโดนลุมครับ ไหวหรือเปล่า เขาก็มีดูดเลือดนะ โอ้โห ยิงยังไงเนี่ย จะตายหรือเปล่า ไม่น่าตายครับ เรียบร้อยครับ เสมอไปครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือ2ทีมสุดท้ายครับ โอ้โห เฟรมวิสาดมีบล็อกครับ มีสะท้อนนะ ไม่ใช่บล็อก แล้วก็ดูดเลือดใหญ่ครับ มา เราก็รีเหมือนกันครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้รีไปครับ อ่ะ ไปครับ กล่องม่วง คอนซาตันใหญ่ครับ ใส่ไปครับ นี่แหละของดีที่ช่วยให้ฝั่งตรงข้ามดูดเลือดไม่ได้ครับ ไปครับ ไปตีครับตี นี่แน่ตีสตันครับ นี่แน่ เสกใหม่เหรอเชือกหายครับ โนแมนเซอร์ครับ นี่เรียบร้อยครับ
You'll need more practice to beat me.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ